นี่คือที่เก็บเข็มนะคะ ใช้สำหรับเก็บเข็มที่ร้อยด้ายเรียบร้อยแล้วเพื่อนำมาใช้งานภายหลังค่ะ เปิดฝาที่เก็บเข็มแบบนี้นะคะ เมื่อเราใช้งานเข็มกับด้ายแล้ว แต่ว่าเหลือปลายด้ายไว้ยาวแล้วเราเสียดายนะคะ ไม่อยากทิ้ง เราเสียบเข็มเข้าไปในร่องนี้นะคะ เอาด้ายพาดไว้ใต้ร่องนี้นะคะ จากนั้นหมุนค่ะ ปลายด้ายจะถูกพันเข้ากับแกนด้านในนะคะ สามารถบรรจุเข็มได้สิบเล่มค่ะ วิธีการเอาออกมาใช้นะคะ ดึงเข็มออกมา และดึงด้ายออกมาได้เลยค่ะ